ธนดลก็มาซาวอะไรก็ไม่รู้ช่วงนี้ทุกคนคือแบบว่าช่วงธนดลมาซาวไปก็ไลฟ์สด พี เค กับเบิ้ลปทุมราชกับเข้มหัสดินอะไรเทพหัสดินอะไร เออเอาสิ นี่แหละก็ไปดูเขาโอ้ยเบิ้ลก็ชงเข้มปายรักบักนุกปายรักบักนุกอยู่นั่นแหละทุกคนอือ เอ็นดูอ่ะ เขินนะสิไปปายของเราอ่ะไม่ต้องไม่ต้องสืบนะ มีแต่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยนี่แหละ ธนดลนางก็มาซาวทันนางก็มาซาวทันน้องก็มาแบบหน้าเต็มเป๊ะแหละ เขาก็ขึ้นไลฟ์ด้วยกันด้วยเด้อทุกคน พอปายลงจากเบิ้ลเสร็จธนดลขึ้นไลฟ์ขอขึ้นไลฟ์กับปายจ้ะ อืม คือแบบโอ้ยเอ็นดู คุณแม่ปายเรียกคุณแม่แต่งหน้าจัดเต็มมาก น่ารักมากบอกเลยน่ารักมาก สองแสบเขาคุยกันน่ะ แต่เบิ้ลน่ะ top form สุด
สัญญาไว้สิมาพันมาหมายแล้วจะปานขึ้นมาแล้วฟ้าละลงก็ยังคอยยังจำได้บ่คำสัญญายังจำได้บ่กันใจบ่ทอและสิมาบ่ถอยคิดฮอดเด้อเอาหักแค่ป่านนี้อยู่ใส ยังคิดถึงเธอนะ วันนี้ไม่มีเธอ ฉันมีความหมาย บนท้องทะเลของฟ้าแสนไกลกลับมาได้ไหมยังคอย โอโดโอโด ส่งเลยเด้อ ส่งเข้าฮุกเลยเด้อ เธอนะ ชีวิตที่มีเธอ มันคือเรื่องนั้นฉันดูบอกรัก สุดท้องทะเลของฟ้าแสนไกลแต่มาได้ไหมยังคอย กลับมาได้ไหมยังคอย และยังคิดถึงเพียงเธอ โอ้ย
ซ้อเรียนนี่นะกำลังสิโอ้ อะไรนะ
เมื่อคืนปวดเอวมากอยากจะบอก เอาคืนนี้ดีกว่าคืนนี้ดีกว่า คืนนี้ดีกว่าแซก เดี๋ยวคืนนี้ไม่ได้นะ โอ้โห ถ้าหยิบเงินจือบอ ถ้าไม่ขอถืออะไรวะ จือบอถ้าไม่ขอถ้าไม่ได้ขอถือแล้วเจอกันเชียงใหม่เอาถือแล้วดีกว่าถือแล้วดีกว่าคิดถึง เต้ตะกุนต่อ เต้ตะกุนต่อลูกหนึ่ง วันนี้ไม่ต้องตกใจที่ไม่ต้องตกใจที่หนูแต่งหน้ามานะครับเพราะว่าหนูไปถ่ายรายการมาหนูก็เลยเลยมาเลยครับ เดี๋ยวทุกคนจะบอกว่าแค่มาสาวแค่นี้มึงแต่งมาทำไมเยอะแยะวะ
ยูนิฟอร์ม
ที่ไหนด้วย สี่ตัว บลบบลบ สี่สี่สี่ ตอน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 ยังเด็กก็อยากจะมี
เบ เบ
ไอ้เต้าบ้า
ไอ้สบา
ตอนยังเด็กก็อยากเอ้า
ไอ้ มันสืบเสา
ลงลงอีเลยพัดยืนเบื้องเหนือพี่บักเตะร้องตอนยังเด็ก ตอนที่เลิกกันไปคิดว่าหาไม่ก็ได้ภาษาผู้สาวบอกคิดมาสินางเงาคิดหอดเขาขึ้นมาบักลายมันเป็นกระวนกระวายมันเป็นคือขาดยังไปได้แต่เสียดายเรานั่งห้องให้เหลือใจเจ้าของ ตอนที่เราคบกันไอเฮ็ดพฤติกรรมเลวร้ายไปหลายเฮ็ดให้ต้องเสียใจเฮ็ดให้น้องห้องให้จนว่าเบิดมือไอกินแต่เราเบิดมือไอสูบแต่ยาบอกเคยหัวสาบันนั้นน้องลายังหลงมักอยู่อยากย้อนเวลากลับไปแก้ไขเรื่องในอดีตไอสิบ่คิดเฮ็ดให้น้องห้องห่มห้องไห้ไอ้ก็หัวแต่หัวความจริงมันเป็นจังไดตอนที่ขาดเจ้าไปแล้วอยู่บ่ได้อีหลีอีหลีไอ้เจ้าอยู่กับเขานะจึกแล้วจึกแล้วไอ้เจ้าหักกับเขามันสมควรแล้วล่ะตอนที่เขาคบกันไอ้เฮ็ดให้เจ้ามีแต่น้ำตาไอ้บ่เคยรักษาหัวใจและความภักดีของน้องไอ้เจ้าอยู่กับเขานะจึกแล้วจึกแล้ว มันสมควรถูกต้องให้เจอสิ่งดีๆสู่ชีวิตกับหักไม่น้องให้นางลาทั้งสองจงมีแต่ความสุขกันหลายๆเด้อไว้พรให้ โอ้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  อยากย้อนเวลาก็ไปแค่ไขเรื่องในอดีตไอ้สิบอกคิดเฮ็ดที่น้องห้องห่มห้องไห้ไอ้ก็หัวแต่หัวความจริงมันเป็นจังไดตอนที่ขาดเจ้าไปแล้วอยู่บ่ได้อีหลีอีหลีมันอยู่บ่ได้อีหลีอีหลี ให้เจ้าอยู่กับเขานะถึกแล้วถึกแล้วให้เจ้าหักกับเขามันสมควรแล้วล่ะตอนที่เขาคบกันในเหตุที่เจ้ามีแต่น้ำตาไอ้บอกเคยรักษาหัวใจและความภักดีของน้องให้เจ้าอยู่กับเขานะถึกแล้วถึกแล้วให้เจ้าหักกับเขามันสมควรถึกต้องให้เจ้าสิ่งดีๆสู่ชีวิตกับหักไม่น้องให้น้องลาทั้งสองจงมีแต่ความสุขกันหลายๆเด้อไว้พรเลยให้เจ้าสิ่งดีๆสู่ชีวิตกับหักไม่น้องให้น้องลาทั้งสองจงมีแต่ความสุขกันหลายๆเด้อไว้พรเลย ห้องยากปะ ห้องยากที่ปกติห้องยาก
มันควบไปควบคำ
อินแหงอินแหง ผลงานเพลงอินแหงมอบให้กับ เอฟ ซี หน้าเวทีครับ เอ minor บ่เป็น A minor บ่ผิด เอ้ยทับห้า A minor ผมไม่รู้กัน เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ ฮะ D minor บอกไอ้ ไอ้ก้อนแล้วมึงหูน้ำมูไงมันกูทาบหา A minor กูเลย D minor มา มาตามมาเลย